ชื่อกวางค่ะ จินตนา มหาภูธิกุลนะคะ มาจากโรงเรียนมารีอุปถัมภ์ค่ะ
ตัดผมหรือไว้ผม
ไว้ผมค่ะ
แต่งหน้าหรือหน้าสด
แต่งหน้าค่ะ
หมอหรือศิลปินครับ
ศิลปินค่ะ
เรียนดีหรือกีฬาเด่น
กีฬาเด่นค่ะ
เด็กหน้าห้องหรือเด็กหลังห้อง
เด็กหลังห้องค่ะ
ชุดนักเรียนหรือชุดไปเวท
ไปเวทค่ะ
การบ้านหรือการพักผ่อน
การพักผ่อนค่ะ
Positive หรือ Negative ครับ
Positive ค่ะ
อบรมหรือวันหยุดครับ
วันหยุดค่ะ
งานเอกสารหรือการสอนครับ
การสอนค่ะ
เรือจ้างหรือมนุษย์ครับ
มนุษย์ค่ะ เป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวค่ะ ดังนั้นเนี่ยพอเวลาวันหยุดเนี่ยเราจะหาอะไรหลาย ๆ อย่างที่จะไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าทีเนี้ยการไปเที่ยวมันก็ไม่ได้หมายความว่าเที่ยวแล้วจบ แต่ว่าเป็นการเรียนรู้ ที่นอกเหนือจากสิ่งที่เราเจอในโรงเรียนประมาณเนี้ยค่ะ